สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ประจำช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ สำหรับสถานการณ์ความรักคนโสดนะคะ เก้าเหรียญ Justice แปดเหรียญ เหมือนคนโสดเนี่ยนะ มีคนเข้ามานะคะ เข้ามาในเชิงพูดคุยมากกว่านะ พูดคุยมากกว่าเป็นการจีบอะ เป็นกลุ่มเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักนะคะ หรือก็คุยกันในวงเป็นแบบดึงมาเป็นลักษณะของความเป็นเพื่อนมากกว่า เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการหาเงิน การทำงานเป็นหลักนะคะ ต่อไป อืม สถานการณ์คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Judgment Devil ห้าดาบ เก้าไม้เท้า King of Cups ประสบความสัมพันธ์ของรักซ้อน รักสามเศร้านะคะ ความสัมพันธ์ของบุคคลที่สาม ที่อาจจะถึงขั้นต้องตัดขาดนะคะ หรือจบความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่สามคนนั้น หรือเป็นคู่ของเขาเองนะคะ ที่คบอยู่ในปัจจุบันนะ ต่อไปแล้วเขาคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ถ้าเป็นคนที่แอบชอบอยู่ หรือเป็นคนรักเก่าที่ยังฝังใจ ดูสิ คนคนนี้เนี่ยยังไง Page of Wands สองไม้เท้าเป็นคนที่อยู่ไกลกัน เป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้ว เลิกคุยกันไปแล้ว จะเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่าก็ได้นะคะ มันมี Tower ขึ้นมานะ โอ้ มีโอกาสนะคะที่ เขาอาจจะทักมาโทรมาหรือเข้าหาเราในลักษณะของการปรึกษาแบบที่คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าอยู่ดีๆเขาอาจจะทักมาหรือโทรมาก็ได้นะคะ เพราะว่าปัญหาของเขาที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เขาอาจจะมองไปเราไม่เห็นใครเลยที่เขาจะสามารถปรึกษาหรือคุยได้นะคะ เคว้งคว้างนะ ต่อไปนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Page of Pentacles แปดดาบ คุณ ระแวงนิดนึงนะ คุณรู้สึกค่อนข้างจะกังวลนะคะ ว่าคนคนนี้ เขาจะมาไม้ไหน เขาจะยังไง แต่ถามว่าคุยไหมก็คุย แต่ก็ไม่ได้เชิงแบบ ไปผูกจิตผูกใจกับเขา ก็คือพยายามที่จะปล่อยชิล คุยได้ไหมคุยได้ แต่ขอให้หลายๆอย่างมันเคลียร์ก็พอนะคะ ไม่ได้คุยแล้วแบบมาสร้างคำถามให้กับเรา หรือทำอะไรบางอย่างหรือพูดบางคำที่ อืม มันอาจจะทำให้เรากลับไปจิตตกเหมือนเมื่อก่อน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะ Ace of Cups สี่เหรียญ โอ้โห คนคนนี้เขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาอาจจะขอโอกาสจากคุณ คือในสถานการณ์ของเขาที่มีการตัด อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะโดนตัดออกมาจากความสัมพันธ์ก็ได้ ไม่ใช่เขาเป็นคนเลือก แต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาเป็นคนเลือกที่จะตัดเขาออกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะในที่นี้เหมือนเขาเองน่ะ จะเข้ามาต้องการโอกาสจากคุณนะคะ คุณยังอยู่ในความคิดของเขา เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ต่อไปนะ บทสรุปนะคะ คนโสด บทสรุปสี่ไม้เท้า สิบดาบ ความรักที่ผ่านมาคนเคยคุยทำให้ให้เราเนี่ย จากที่ น่าจะกำลังจะดีขึ้นเนี่ย กลับไปรู้สึกหรือนึกถึงช่วงเวลาที่มันเคยจบไปอีกครั้ง นะคะ ประคองความรู้สึกของตัวเองให้ดีนะ ขอโทษจริงๆ เขาอาจจะกลับมาขอโทษขอโพยคุณก็ได้ กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ยังไม่ลืมเธอ เขาก็ไม่เคยลืมคุณนะคะ และคุณก็ไม่เคยลืมเขา เสียใจนะรู้ไหมกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น กับสิ่งที่ทำลงไปในครั้งนั้น นะคะ Heart to heart conversation Romantic feeling let your friend help you นะคะ เรื่องนี้จะต้องมีการปรึกษากับเพื่อนหารือกับเพื่อน หรือถ้าใครเหงาๆเนี่ย คนใหม่จะเข้ามาผ่านเพื่อนของคุณนะคะ ส่วนระหว่างคนคนนี้ที่จะต้องดีลกันหรือคุยกันน่ะ คุณก็อาจจะบอกความต้องการของคุณไปเลย หรือ บอกความรู้สึกที่คุณมีจริงๆอะค่ะ ว่าคุณเสียใจยังไง คุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ผ่านมา ต่างๆ พูดออกไปได้เลยให้เขาได้รู้ รับรู้ถึงความรู้สึกของคุณจริงๆนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณ ฝั่งคุณนะคะ แปดดาบมีเรื่องราวของความกังวลใจกลัว กังวลนะคะ ระแวง ไม่ค่อยเชื่อใจหรือไม่มีบางอย่างที่ไม่ไว้วางใจในคนรักของเรานะคะ เกี่ยวกับคนใหม่ๆที่เข้ามา เกี่ยวกับมันไม่เชิงตัวเลือกนะ แต่มันคือบุคคลที่อยู่รอบข้างแวดล้อมของความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เกี่ยวกับความมั่นคงของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ฝั่งของเขาเป็นยังไง แปดเหรียญ King of Pentacles สิบเหรียญ ดูเขาก็พยายามกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เขาอยากจะบอกว่าเรื่องคนนอกอ่ะ เขาปล่อยชิล เขาไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้มีอะไร หรือไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล ทุกๆอย่างในช่วงนี้ค่ะ เหมือนตัวเขาเองอะค่ะ พยายามที่จะพิสูจน์นะคะ หรือทุ่มเททำบางอย่างให้กับความสัมพันธ์นะ ส่วนเรื่องของความคิดความรู้สึกนะคะ เป็นยังไง หกเหรียญ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขาจากทุกสิ่งที่เคยผ่านมานะคะ ที่เคยทำผิดใดๆก็ตามนะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาเรามากขึ้น เขาจะเห็นเป้าหมายของความสัมพันธ์มากขึ้น เขาจะใส่ใจในตัวเรามากขึ้นนะคะ ถ้าไม่ค่อยมีเวลาเขาก็จะพยายามหาเวลามาให้เรามากขึ้น ฝั่งคุณสิบเหรียญ คุณรู้สึกว่าในทางที่ดีมันมีทางลบอยู่ ทางลบนั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจของเราที่เรามันไม่เคลียร์ออกไปอะนะคะ สิบเหรียญ จริงๆมันใจชื้นมากๆแล้วนะ แต่ความกลัวความกังวลโฟกัสในสิ่งที่มันผิดพลาดในอดีต ข้อเสียของเขาหรืออะไรในอดีตที่ผ่านมามันทำให้ มันทำให้เราไม่สามารถรับความสุขตรงนี้ได้อย่างเต็มที่อะค่ะ มันจะมีความกลัวตลอดว่า มันจะสุขได้กี่วัน แต่มันจะต้องทุกข์อีกแน่เลยหรืออะไรเงี้ย มันเป็นการสะกดจิตตัวเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก Queen of Swords King of Wands สี่ไม้เท้า ความสัมพันธ์ตัวคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาอยากจะทำให้มันมั่นคงอีกครั้งนะคะ อืม บทสรุปนะ Page of Wands นะคะ เจ็ดถ้วย คิดมาก คิดเยอะ ช่วงนี้ระวังเรื่องของการคิดไปแล้วก็คิดไปเองด้วยนะคะ แล้วมันจะเป็นการที่ทำให้คุณเจ็บปวดเองนะคะ เป็นการทำร้ายใจตัวเองด้วยความคิดของเราเองนี่แหละนะคะ ช่วงนี้เซนซิทีฟนะคะ แอบอ่อนไหวง่ายนิดหน่อยก็จะแบบเก็บมาคิด เก็บมารู้สึกโน่นนั่นนี่นะคะ แค่ความเหงา เป็นห่วงเสมอ ดีไม่พอ This could be the one forgive and learning เห็นไหม passion ไพ่มันก็ขึ้นมา ถ้าคุณจะกลับไปดีกับเขาเนี่ย ถ้าคุณให้โอกาส ให้โอกาสก็คือการที่เราจะต้อง ให้อภัยเขาทั้งหมด ถ้าให้อภัยก็คือให้อภัยทั้งหมด ถ้ายังมีบางอย่างที่เรารู้สึกมันยังติดขัดในใจอ่ะ ก็อย่าให้อภัยเลยนะคะ มันจะไปต่อได้ลำบากนะ นะคะ มันจะไปต่อได้ลำบาก ความรักความผูกพันยังมีอยู่ในความสัมพันธ์ ตัวเขาก็จะพยายามมีให้แบบ ให้มันมากขึ้น ให้มันพอที่คุณจะเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เชื่อใจเขาได้อีกครั้งนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ สถานการณ์ความรัก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยนะคะ ฝั่งของคุณ Page of Swords The Star คุณค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ช่วงนี้จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ เป็นคนที่ถูกอกถูกใจเลยทีเดียว ในช่วงนี้มีโอกาสที่คุณเนี่ยอาจจะ รักพี่เสียดายน้องนะคะ มีตัวเลือกมีลักษณะของแบบสองจิตสองใจเข้ามาบ้างนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นกุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือช่วงเนี้ยเสน่ห์ของคุณค่อนข้างจะปริ้งพราวเลยทีเดียว ฝั่งคนคุยของคุณที่มีอิทธิพลที่สุดนะ Knight of Wands นะคะ Hermit Knight of Swords ชาวธาตุลมนะ กับธาตุไฟ ตายละเด่นเวอร์นะคะ กุมเมถุนตุลเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ อืม อาจจะมีเรื่องของความหึงหวง เข้ามานะคะ มันจะเบื่อเบื่อนิดนึง กับสไตล์ของคุณในช่วงนี้ สไตล์การใช้ชีวิตหรือสไตล์การคุยต่างๆนะคะ มีเรื่องที่ทำให้เขาคิดมาก คิดเยอะ เกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ต่อไปความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ Queen of Cups นะคะ หกดาบ The Moon เขารู้สึกว่าคุณน่ะ ทำไมยิ่งเข้าหาเหมือนยิ่งห่าง ยิ่งเข้าหายิ่งวิ่งหนี เขารู้สึกว่าบางอย่างที่เป็นคุณในช่วงนี้มันทำให้เขาเนี่ย เอ่อ ผิดหวังนะคะ มันหดหู่ มันน้อยใจ มันดาว มันดิ่งนะคะ คุณคือเป้าหมายของเขา หรือคนคนนี้ค่อนข้างอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ยิ่งรู้ว่าคุณยิ่งห่าง หรือยิ่งยากขึ้นในการที่จะแบบ สานสัมพันธ์เขายิ่งอยากได้นะคะ ฝั่งคุณคิดยังไงกับเขา Ace of Cups คุณกำลังตื่นเต้นอยู่กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา ส่วนความสัมพันธ์กับคนเนี้ย เราเริ่มรู้สึกเบื่อๆ แต่ก็ถามว่าปล่อยเขาได้ไหม ก็ปล่อยไม่ได้ ยังไม่อยากปล่อย ยังอยากรู้สึกว่า โอเค เป็นตัวเลือกไปก่อนละกันนะคะ ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขา อืม จะอยู่ไกลกัน ความสัมพันธ์ทางไกล ฉันจะไปดีเท่าคนแถวบ้านเธอได้ยังไง หรือคนที่จะสามารถเจอเธอได้ยังไง มันมีเป็นความรู้สึกที่น้อยอกน้อยใจอะค่ะ น้อยใจนะ โชคชะตา นู่นนั่นนี่ อะไรก็ว่าไปนะคะ สุดท้าย บทสรุป The Star ขึ้นมาอีกแล้ว Temperance สับรางดีๆนะคะ ในช่วงนี้ แทบจะไม่มีความเหงาเลย มีแต่คนวิ่งเข้าหานะคะ Nine of Pentacles เจอคนใหม่ๆ ช่วงนี้เนี่ย คือแบบเปล่งประกายมากๆนะคะ เจอคนถูกใจ คนที่เราเคยคุย เอ่อ พอเราห่างๆ เขาก็ดูเหมือนแบบจะยิ่งอยากได้เรามากขึ้น ทุกอย่างมันดูเสริมคุณมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็สับรางดีๆ ยังไม่ลืมเธอนะ หน่วง ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ยังไม่อยากเลือกใคร ยังไม่อยากตัดสินใจ Heart to heart conversation deception ในที่นี้ที่เป็นตัวเลือกของคุณอาจจะเป็นคนใหม่หรือคนที่เคยคุยอยู่ในปัจจุบันนะคะ มีให้ระวังในเรื่องของคนที่ไม่จริงใจเกิดขึ้น แล้วความรู้สึก <coughs> ที่คุณมีให้กับคนปัจจุบัน ตัวเลือกปัจจุบันที่เป็นธาตุลมหรือธาตุไฟนะคะ มันเริ่มเฟดลงไปเยอะ แรงดึงดูดความสนใจในตัวเขาเริ่มลดลง ลดลง ลดลงเรื่อยๆ แล้วเราไปอาจจะไปแบบติดใจกับอีกคนหนึ่งที่อาจจะพูดหวาน ปากหวานก้นเปรี้ยวอย่างเงี้ยนะคะ แต่ภายในใจอ่ะไม่ได้จริงใจเท่าคนคุยปัจจุบันนะ โอเคค่ะ คลิปกุมก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ